โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม PPekKunGz นะครับวันนี้ก็จะมาสอนเปิดเซิร์ฟ Minecraft ในเวอร์ชัน1.19 นะครับผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เพิ่งปล่อยตัวมาในวันที่ 7 ที่ผ่านมาเองนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาสอนเปิดเซิร์ฟกันนะทุกคนมาขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เรามาที่เว็บ minecraft.net นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับสำหรับใครที่มาไม่ถูกนะโอเคพอเรามาหน้านี้ปุ๊บใช่ไหมครับทุกคนให้ไปที่ Minecraft Server 1.19 เลยนะครับพอกดไปปุ๊บมันจะโหลดมาให้เป็นตัว server.jar ตัวนี้นะครับผมโอเคขั้นตอนที่ 2 ให้เราไปโหลด Java 18 นะครับผมเป็น Java ตัวใหม่ล่าสุด ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าJava ตัวไหน support เวอร์ชันนี้บ้าง แต่ผมก็จะให้แนะนำแบบเป็นตัวล่าสุดไปเลยนะครับผม โอเค ก็คือพอเข้ามาหน้าเว็บนี้ปุ๊บ เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ description เหมือนเดิมนะครับผม ให้เรากดโหลดตัวนี้ครับสำหรับใครใช้แบบเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือว่า Windows เหมือนกดตัวเปิดเซิร์ฟให้เรากดตัวนี้ไป แล้วมันก็จะโหลดมาให้เลยครับผมเป็นตัวนี้ โอเคสำหรับใครโหลดทั้ง 2 ตัววันนี้มาแล้วนะครับผมให้เรากด run ตัวนี้ก่อนนะครับผมให้ติดตั้ง Java ไปก่อนนะ กด run แล้วก็ next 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 ไปเลยนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็ไม่เกี่ยวแล้ว ตัวนี้คือตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เราโหลดมานะครับผม ให้เราสร้างไฟล์ขึ้นมาก่อน แล้วก็ตั้งชื่อ ตามที่เราจะตั้งได้เลยนะครับผมจากนั้นให้เราเอาไฟล์ลงมาเดี๋ยวเปลี่ยนให้หน่อยแล้วกันแบบเดี๋ยวทุกคนงงว่าคืออะไร โอเค ทีนี้เราจะเอาตัว run มาจากไหน มาจากหน้าเว็บตัวนี้เลยครับ เว็บ Minecraft เขาแจกตัว run default ให้เรานะ โอเค ให้เราก๊อปมานะครับ แล้วก็ไปสร้าง text document ขึ้นมา กดวางลงมาครับผม ให้เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับผม ทุกคนสังเกตตรงชื่อตรงนี้ ให้เราเอาตามชื่อตัว .jar ที่เราเอามาแล้วผม ตัวที่แบบเราตั้งเปลี่ยนชื่ออะไรเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือแรมนะครับ ไอพวกแรมตัวนี้ผมเคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆแล้วนะผมว่าตัวไหนมันช่วยยังไงอะไรยังไงนะครับผม โอเค พอใส่ไปปุ๊บ ให้เรากดไฟล์ save as แล้วก็ไปที่ไฟล์ที่เราสร้าง เปลี่ยน save type ให้เป็น all file ตั้งชื่อไฟล์ว่า run.bat นะครับผม โอเค ทีนี้ให้เรากด run ครับ มันก็จะ สร้างไฟล์ library เวอร์ชันอะไรนี้ขึ้นมาให้นะครับผม ให้เรา run ไปจนตัวหน้านี้ดับไปนะครับผม โอเคเราก็กลับมาอีกรอบนะครับผม ให้เรากดดับเบิลคลิกมาที่ EULA นะครับผม เพราะว่าเรายังไม่ได้อนุญาต EULA นะครับ ให้เรากดเปลี่ยนจาก false เป็น true นะ แล้วก็กด Ctrl S หรือ save นะครับผม โอเค หลังจากนี้ให้เรากด run ไปอีกรอบครับ แล้วก็รอจน หลังจากนี้คือจะเป็นการ gen world นะครับผม gen ทุกอย่างขึ้นมานะ ก็อาจจะใช้เวลานิดหน่อยสำหรับเครื่องนี้ที่ผมเช่ามานะ โอเคสำหรับหลังจากนี้ให้เราเปิด Windows Firewall with Advanced Security ขึ้นมานะครับผม พอเปิดขึ้นมาปุ๊บให้เราไปที่ Inbound Rule ครับ แล้วให้เรากดไปที่ New Rule พอเรากดไปปุ๊บ ให้เรามาที่ port ครับ ติ๊กไปที่ port อันนี้จะเป็นการ ปล่อยพอร์ต Public นะครับผม ในแบบ สมมติว่าเราเปิด Firewall อยู่อะไรเงี้ย ถ้าแบบคนอื่นจะเข้ามามันจะเข้ามาไม่ได้นะครับผม เราต้องเปิดพอร์ต Public ให้ก่อนนะครับผมเราก็ตั้งเป็น UDP เราตั้งพอร์ต 25565 นะครับผม เป็นพอร์ต Minecraft ของเราที่เปิด กดไปเลย แล้วก็เรามาตั้งครับผม ผมตั้ง MC 2565 UDP เผื่อแบบถ้ามันยังเข้าไม่ได้อะไรอย่างนี้เราก็ตั้งอีกตัวหนึ่งไปด้วยเลย เครื่องช้าขออภัยนะครับผม โอเค กด next มา อันนี้ก็เป็น TCP เราก็ตั้ง 2565 เหมือนกัน MC 2565 TCP นะครับผม โอเค หลังจากนี้ก็รอเซิร์ฟรันเสร็จนะครับผม เดี๋ยวผมตัดคลิปมาอีกทีนะครับผม ในตอนนี้เซิร์ฟเราก็ทำการรันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม หลังจากนี้ก็ใครอยากจะไปตั้งค่าอะไรที่ Server Property ก็ ตามสบายได้เลยนะครับผม โอเค หลังจากนี้ผมก็จะทำการเปิด Minecraft ขึ้นมาเนาะ สำหรับใครที่เปิดอยู่ในเครื่องตัวเองก็ add IP เป็น localhost นะครับผม สำหรับใครเปิดที่เครื่องตัวเองหรือว่า 127.0.0.1 หรือว่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมเคยสอนก็คือ ngrok ก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้นะผมว่าเราจะต้องทำยังไง แต่อันนี้ผมเอา เช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์มานะผมก็ใส่ IP ตามนี้ นี่ครับ ถ้าเราไม่ allow port TCP กับ UDP หลักๆ น่าจะเป็น UDP ครับผม ถ้าเราไม่ allow port แล้วเราเปิด firewall อยู่ เราจะไม่เห็นเซิร์ฟครับ ในนะตอนนี้คือผม allow port มาแล้วเนาะ เราลองกดเข้าไปดูนะครับผม จะเป็นยังไง ปึ๊บ เข้าได้นะผมขึ้นยำยำเลิฟมาเลย ไงทุกคน เราเปิดเวอร์ชันไหน ตอนนี้เราใช้เวอร์ชันไหน 1.19 ครับ เห็นป่ะทุกคนตรงนี้ 1.19 เนี่ยทุกคน ในที่นี้ก็เปิดสำเร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับการเปิดเซิร์ฟ 1.19 นะครับผม ใครเอามาเล่นกับเพื่อนก็ เปิดได้นะครับ แต่เรื่องการแนะนำในการเช่าเครื่องอันนี้ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผม หรือว่า ใครอยากได้แบบอยากให้ผมแนะนำ VPS หรือยังไงก็ ค่ายนี้นะครับผม Limit Track ครับ ตอนนี้เขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับ f r i e n d c r a f t NMP นะครับผม ก็ใครอยากจะลองเช่าเครื่อง DDC หรือว่า VPS แรงๆแบบ ราคาไม่ได้แบบแพงมากเกินไป แต่แบบ ราคาแบบ ไม่เรียบแบบไม่ดูหรู แต่แบบเหมาะสำหรับการใช้งานด้วยผม ก็ผมแนะนำ Limit Tag นะครับผมตอนนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หากผมพูดผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดเร็วเกินไปก็ขออภัยนะครับผม โอเคสำหรับใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักเพจมาถามได้เลยนะครับผมอยู่ใต้ description นะจะมีลิงก์ให้ทุก ทุกอย่างเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน See you again goodbye ครับผมไว้เจอกันนะครับ